แล้วไหนการลงทุนนะมีไหม การลงทุนอะไรครับกระเป๋าการลงทุนนาฬิกาลงทุนอะไรอะไรเนี่ยไปอาหารสงอาหารเสริมอะไรเนี่ย นะมีไหมมันไม่มีนะ หลักฐานการร่วมลงทุนไม่มีนะครับเหมือนเหมือนมามาบอกให้เราไปลงทุน นะพอถึงเวลาแล้วก็ไม่จ่ายตังค์เราแล้วก็การลงทุนไปสอบถามลงทุนอะไรก็ไม่มีเออมันคล้ายๆกับชักชวนการร่วมลงทุนหรือเปล่าแต่ไม่มีการลงทุนหรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเดี๋ยวเราก็จะรวมตัวกันไปนะครับคือเราจะไม่ปล่อยให้ใครลอยนวลนะ นะไม่ให้ปล่อยลอยนวลนะครับเป็นหนี้แล้วก็ไม่ต้องใช้ นะอย่างท้าทายแจ้งความจับ เจ้าหนี้แจ้งความจับทนายอย่างผมก็โดนไปด้วยข้อหาหมิ่นประมาทผมไม่เป็นไรนะครับผมพร้อมสู้คดีแล้ว นะครับนะครับอันนี้ก็เรียนพี่น้องพี่น้องอ่า เอฟ ซี และพี่น้องสื่อมวลชนว่าเรากำลังรวบรวมเดี๋ยวเราก็จะเน้นอย่างเงี้ยว่ามันเป็นการฉ้อโกงหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนกับไปไปเอาตังค์คนนั้นคนนี้ไปเรื่อยเหมือนจะไปเอาไปลงทุนอะไรต่างๆแต่ไม่มีการลงทุนเนี่ย หลักฐานการลงทุนก็ไม่เห็นเลยผลกำไรลูกค้าเป็นใครอะไรต่างๆมันไม่มีเลยอะนะครับนะแล้วก็ คดีลูกหมีเนี่ยมันก็มีอะไรแปลกๆนะมันมีสีสันนะครับผมอยากจะเรียกว่าสีสันนะทนายความฝ่ายลูกหนี้ก็อบรมสั่งสอนทนายกุ้งในรายการโหนกระแส ความจริงผมไม่อยากพูด นะครับทนายทนายฝ่ายลูกหนี้ก็อบรมทนายกุ้งว่า โตแล้วนะอายุมากแล้วนะน่าจะอบรมสั่งสอนลูกความก็คือลิลลี่บ้างไม่ให้พูดจาหยาบคาย อะไรทำนองนี้อะไรทำนองนี้ก็เนี่ยทนายฝ่ายลูกหนี้ตอนนี้ก็เริ่มอบรมทนายกุ้งทนายกุ้งนี่ก็อายุมากแล้ว ก็ทนายลูกหนี้ก็อบรมทนายเจ้าหนี้เออนะคราวนี้ในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าสำนักงานก็อยากจะฝากไปยังทนายของลูกหนี้ว่าอบรมลูกความบ้าง ว่าเป็นหนี้ก็ต้องใช้ นะนะเอ่อทนายทนายผู้หญิงเนี่ยอ่าลูกสาวพี่ประมาณเนี่ยทนายเก่งอบรมทนายกุ้งว่านะอ่าโตโตกันแล้วฟังแล้วโตโตกันแล้วก็น่าจะอบรมลิลลี่ลูกความนะให้พูดจาให้สุภาพ ในรายการอ่าโหนกระแสโตโตกันแล้ว นะอะไรดีอะไรชั่วก็ควรจะอบรมผมก็เลยฝากไปยังทนายกิ่งลูกสาวพี่ประมาณว่า นะเอ่อหนูกิ่งเนี่ยอายุประมาณสักสามสิบสามก็พอกับลูกผมนะอบรม เอ่อคุณเอ่อลูกความคุณด้วยเป็นหนี้ลูกหมีเนี่ย นะอบรมด้วยว่าเป็นหนี้แล้วต้องใช้ด้วยก็ฝากนะขำๆนะผมไม่ซีเรียสอะไรหรอก เหตุที่ผมไม่ไปออกรายการโหนกระแสผมบอกกรรชัยแล้วผมต้องไปทะเลาะกับทนายเด็กๆรุ่นลูกผม นะอย่างทนายกิ่งลูกของพี่ประมาณก็รุ่นพี่ผมผมให้ความเคารพผมจะไม่ทะลึ่งไปวิจารณ์รุ่นพี่คือนิสัยผมนะ ผมไม่ใช่คนทะลึ่ง นะนะครับก็ปรากฏทนาย ครับเอาเสียงอะไรไหม เอาเลย เออ อยู่ดีมีเสียงอะไรขึ้นมาอืมเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของมันวะ อืมจะพูดนะนะ เออนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทนายกิ่งที่อบรมลูกน้องผมทนายทนายกุ้งนะอายุมากนะ นะก็ขอบคุณมากนะที่อบรมสั่งสอนทนายกุ้งก็ซึ่งเป็นทนายอ่ารุ่นพี่ของทนายกิ่ง นะทนายกุ้งก็อายุมากแล้วก็จบปริญญาเอกแล้วด้วยนะจบด็อกเตอร์แล้วก็เรียกด็อกเตอร์กุ้งเนี่ยขอบคุณที่ไปอบรมทนายกุ้งแต่ฝากนิดนะอ่าน้องกิ่งนะน้องกิ่งก็ลูกอายุพอๆกับลูกชายผม ลูกชายผมก็สามสิบสาม สามสิบสี่ก็ฝากทนายกิ่งอบรมลูกหนี้ด้วยนะเป็นหนี้แล้วต้องใช้ นะเพราะว่าตอนนี้ทนายกิ่งก็นอกจากเป็นทนายฝ่ายลูกหนี้ดูแลฝ่ายลูกหนี้แล้วก็ยังอบรมทนายกุ้งด้วย ว่าควรจะอบรมลูกความผมก็เลยฝากว่ากิ่งก็อบรมลูกหนี้เลยนะเป็นหนี้แล้วต้องใช้อย่าไปอบรมทนายผมเลย ผมขำๆนะผมไม่ซีเรียสอะไรหรอกแต่มันก็เป็นสีสันนะเป็นทนายฝ่ายลูกหนี้ก็อบรมทนายฝ่ายเจ้าหนี้ก็ได้นะอืมเธอเป็นหญิงมั่นนะ นะเธอเป็นคนที่มั่นหน้ามั่นใจนะกล้า ที่จะอบรมทนายความผมแล้วก็กล้าที่จะอบรม ลูกความผมเออเก่งครับอบรมลูกความตัวเองด้วยนะครับว่าเป็นหนี้ต้องใช้ด้วยนะครับ นะครับถ้าใช้หนี้เขาเสร็จแล้วจะไปฟ้องหมิ่นประมาทก็เอาเลยครับคือการเป็นทนายความเนี่ย ก็มีความมั่นอกมั่นใจมั่นหน้าการแสดงออกของทนายกิ่ง ก็มั่นอกมั่นใจก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับนะครับก็อย่างไหนๆก็อบรมอบรมทนายกุ้งแล้ว นะก็เป็นทนายอาอายุมากแล้วทนายกุ้งนะ นะด็อกเตอร์กุ้งเนี่ยแล้วก็ฝากอบรมลูกหนี้ด้วยนะ ว่าเป็นหนี้ต้องใช้นะ นะครับ นะครับอบรมก็ด้วยนะแหมอบรมลิลลี่อบรมทนายกุ้งเสร็จไม่บอกอย่าลืมอบรม อบรมลูกความตัวเองด้วยให้ใช้หนี้นะครับผมไม่ถือโทษอะไรหรอกครับผมเห็นแล้วมันขำไงโชคดีนะผมไม่ไปออกรายการโหนกระแสถ้าผมไปออกรายการโหนกระแสทนายกิ่งอาจจะมาอบรมอบรมผมนะผมก็เป็นเพื่อนพ่อของทนายกิ่งแต่ผมไม่โกรธนะผมว่าถือเป็นสีสันเพราะว่าทนายความรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้สนใจว่ารุ่นเด็กรุ่นใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ตีรุ่นเท่ากันหมด นะเป็นอ่าปัจจุบันยุคที่คนเท่าเทียมกันผมก็หกสิบกว่าก็ นะรุ่นน้องพี่ประมาณนิดหน่อยก็คงห่างกันไม่กี่ปี แต่นี้ถ้าผมไปเนี่ยทนายกิ่งอาจจะอบรมผมหรือเปล่าเนี่ย นะก็ฝากพี่ประมาณด้วยนะยังไงไงก็อบรมทนายกุ้งมาแล้วก็เว้นทนายเดชาสักคนหนึ่งเพราะว่าเป็นเพื่อนกับพ่อตัวเองก็ไม่ต้องอบรมผมนะ นะแต่ถ้าแต่พี่ประมาณนี่อบรมผมได้นะผมถือว่าเป็นทนายรุ่นพี่นะครับอันนี้ก็ก็ฝากพี่น้องประชาชนมานะครับก็ก็เป็นเรื่องขำๆนะผมไม่ได้ซีเรียสหรือโกรธเคืองอะไรทนายกิ่งหรอกที่มาอบรมทนายกุ้งอ่ะด็อกเตอร์กุ้งอ่ะ นะครับก็ก็ไม่เป็นไรเลยแต่อย่าลืมอบรมลูกความตัวเองด้วยอบรมทนายเจ้าหนี้อบรมลิลลี่อบรมลูกความตัวเองด้วยจริงไหมครับเอาโจรเข้าประเทศนะพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรอ่ะ นะนะเปิดให้โจรเข้าประเทศหรือเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศ ทำไปทำไมพวกโจรผู้ร้ายพวกนี้เข้าเข้าประเทศมาแล้วเนี่ยมันก็ฆ่ากันตายวางยาพิษปล้นทรัพย์ตกทรัพย์เนี่ย ผมว่าระยะยาวนะมนมันฆ่ากันตายเยอะๆข่าวดังไปทั่วโลกใครจะมาเที่ยวประเทศไทยเพราะมันจะไม่ปลอดภัยนะ เพราะนั้นก็ฝากนะครับว่านักท่องเอานักท่องเที่ยวเข้าประเทศ เอานักท่องเที่ยวเข้าประเทศกับเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยและของชาวต่างชาติในประเทศไทยเนี่ย นะชื่อเสียงเกียรติยศของประเทศโรงโรงโรงแรมเนี่ยอย่างโรงแรมเนี่ยที่เกิดเหตุวางยาพิษเสียชื่อเสียงน่ะ อยู่ดีๆก็มาวางยาพิษที่โรงแรมเขาเนี่ย นะครับแล้วใครจะมาพักโรงแรมเขาเนี่ย นะยิ่งคนไฮโซโอ้ยโรงแรมนี้มีการวางยาพิษใครจะมาพัก เขาเสียหายมากนะเพราะนั้นก็ฝากรัฐบาลไทยครับ อย่าไปเน้นนักท่องเที่ยวมากเน้นเรื่องความปลอดภัยของประเทศด้วยความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วยเดี๋ยวมีข่าวทุกวันน่ะจับเรียกค่าไถ่ นะค่าปาดคอหมกศพวางยาพิษอะไรต่างโอ้ยแต่ไม่หมดเลย นะเอ่อเยอะแยะมันจะเป็นสวรรค์สำหรับอาชญากรหรือเปล่า พี่น้องประชาชนเข้ามาแล้วก็ช่วยแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์พี่เดพี่เดนี่พูดตรงไปตรงมา ฝากรัฐบาลเศรษฐาว่า นะอย่าไปเน้นนักท่องเที่ยวอย่างเดียวเน้นเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยด้วยนะมันน่ากลัวนะเข้ามาทำอะไรกันมาฆ่ากันตาย เนี่ยอย่างในคดีเวียดนาม นะมันจะมันมันจะไม่มีการมามาฆ่ากันตายหรอก ถ้ามันขอวีซ่าเข้าญี่ปุ่นได้มันก็ไปฆ่ากันตายที่ญี่ปุ่น นะครับนี่มันปรากฏว่ามันขอวีซ่าเข้าญี่ปุ่นไม่ได้มันต้องเลยประเทศไทยมันเข้าง่ายเข้าออกง่ายมันเลยเข้ามาฆ่ากันตายประเทศไทยมันก็เสียชื่อเสียง จริงไหมครับพี่น้องช่วยแสดงความคิดเห็นครับ เนี่ยยาอันตรายซื้อขายง่าย นะมีเงินทำได้ทุกอย่างในไทยหรือไม่ นะครับนักท่องเที่ยวไม่มีคุณภาพ นะครับเออไม่มีคุณภาพ นะ พี่เดพูดถูกใจครับ อ่านะครับถ่ายรูปเดินผ่านเข้าได้เลยครับ อ่านะครับ จริงๆครับพี่เดเห็นด้วยครับอ่านะฮะ นะสงสารเจ้าของโรงแรมนะครับอืมนะครับพี่เดพูดตรงไปตรงมาขอบคุณครับฟรีฟรีวีซ่าเป็นไง นะเออฟรีวีซ่าเป็นไงสบายไหมนะ นะครับอืมขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน นะเป็นที่ประเทศไทยเป็นห้องเชือดหรือเปล่าครับ เอ่อบางบางสัญชาติมาเชียงใหม่ตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็มีครับ มิจฉาชีพแทรกแซงมากับมากับอะไรเนี่ยนักท่องเที่ยวครับอืมมันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวครับ ฟังนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ อ่าพูดวันก่อนบอกว่า มันเข้ามาเนี่ย อ่าสมมุติว่ามาสักสองแสนคนเนี่ยหายไปห้าหมื่น นะครับมันไม่ได้มาเที่ยวแล้วมันหายอยู่ในเมืองไทยเนี่ยแล้วก็มาทำมาหากินแล้วก็ก่ออาชญากรรมวันนี้เมื่อสองสามวันเนี่ยฟังนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่พูดบอกว่าเนี่ยเข้ามาสองแสนเนี่ย มันก็หายไปห้าหมื่นคนไม่กลับประเทศ รัฐบาลไทยไปตามไม่ว่ามาพวกมันอยู่ไหน นะครับเนี่ยอันตรายมากไอ้พวกที่เข้ามาแล้วหายหายอยู่ในประเทศไทยแม่งเต็มไปเลยต่อไปมันจะกลายเป็นสวรรค์ของอาชญากรหรือเปล่า นะครับนะนะครับมันจะเป็นสวรรค์อาชญากรไหมประเทศเราหรือมันจะเป็นที่เที่ยว หรือจะกลายเป็นว่าเอ่อกลายจะเป็นจุดศูนย์รวม นะเอ่ มาเฟียในประเทศไทยหรือเปล่า นะครับเนี่ยมาเฟียจุดๆจับมัดมือมัดเท้าประเทศเดียวกันรีดเงินสิบล้านอย่างเงี้ย นะนะครับเยอะแยะ มันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวเนี่ยครับอย่างที่บอกเข้ามาสองแสนหายไปห้าหมื่น นะครับว่าไงนะครับ รัฐบาลไทยไปตรวจไหมตมไปตรวจไหมตำรวจไปดูไหมผู้ว่าในอำเภอทำอะไรไหมไปดูที่ นะเข้ามาแย่งอาชีพคนไทยมาก่ออาชญากรรมอะไรต่าง ภาพลักษณ์เสียหายนะพี่น้องว่าเห็นด้วยกับผมไหมครับ มาปลอมเอกสารก็มีคอลเซ็นเตอร์ก็มีหลอกลวงก็มี นะมาแย่งอาชีพก็มีเอาไงดีครับฝากท่านนายกด้วย ฝากตำรวจด้วย น่ากลัวครับ นะน่ากลัว นะสวรรค์สำหรับอาชญากรจริงไหมครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์พี่เดนะพี่เดก็ทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงนะให้กับคนไทยนะครับอืมนะครับอืม อืมนะครับมีอะไรบ้างอะ ว่ากันไปครับอืมนะครับอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้คนดังๆครับดารานักแสดงลูกหลานนักการเมืองโดนจับคดีเกี่ยวกับเรื่องพนันออนไลน์ฟอกเงิน